นี้สามร้อยเก้าสิบโอ้โหวายโคตรเยอะสองหมื่นสามไปจ้ะแม่ดอกนี้สุดปังมากบอกเลย คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Dream of Macau กันนะจ๊ะก็ในวันนี้เนี่ยอาจจะพกงบมาเยอะนิดหน่อยเนาะ ห้าพัน บาทนะคะแต่ว่าเราก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละหนึ่งร้อยบาทไปเลยจ้ะแม่หมุนกันไปเรื่อยๆหมุนกันไปยาวๆเลยได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้นแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดก็จะลด bet ลงด้วยเนาะสาวอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการเล่นง่ายง่ายๆ basic basic เลยนะคะใครที่มือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยจ้าโอเคสวยโอ้โห ไม่ไหลต่อซะด้วยเสียดายนิดหน่อยนะสาว อาจจะไปยาวไปวันนี้อาจจะได้เล่นนานนิดนึงก็ได้เนาะโอ้ยเสียดาย อือหือ โอเค เออมันต้องแบบนี้อะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่แบบว่ามันไหลเรื่อยๆได้ตังค์เยอะๆอะไรประมาณนั้นเนาะ อือหือสวยจ้าเน้นๆดอกนี้ร้อยยี่สิบแล้วก็ไม่ไหลต่อซะด้วยโอเคได้เล่นนานแน่นอนวันนี้ อืมอันนี้สวยจ้ะสองร้อยบาทแล้วก็มาให้โอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบบาทไหลต่อไหมแม่วายอุ้ยวายทั้งสองตัวไม่ได้เลยจ้าแต่ว่าตังก็ได้ออกไปแล้วนะคะ สามพัน กว่าบาทเนาะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปจ้าไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วเราก็ได้หลุนเขาสกเธอจ้าแม่ดอกนี้ต้องมาแล้วอือหือขาดแค่ตัวเดียวเองอะโคตรเสียดายเลยโอเค อันนี้สวยหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็มาพายโอ้โหสี่ร้อยสามสิบบาทว่าดอกนี้เน้นๆโอ้ยไหลเรื่อยๆไหลยาวๆเลยแม่งานนี้แปดร้อยสี่สิบจวดไปอีกอือหือสี่ร้อยบาทแล้วก็มาควายโอ้โหไปเป็นทั้งแถบเลยแม่หลักหมื่นก็มางานนี้สุดปังมากสาวหมื่นสองไปเลยนะคะโอ้โห เกมนี้แบบเก่าแต่เก่าเกมอ่ะใครที่ไม่ได้ลองเล่นแบบโอ้ยบอกเลยพลาดพลาดมากต้องลองจะสาวเอ้ยอันนี้สวยไหลต่อไหมอือหือ เอาไม่จะแม่เออมันต้องแบบนี้แล้วก็มาพอให้สวยเลยวายดอกนี้เน้นๆโอ้โหหลักหมื่นก็มาจ้ะแม่จวดไป พันห้าจ้ะได้อีกไหมโอ้ยเสียดายตัวเองนิดหน่อยนะคะแต่ว่าตรงนี้สุดปังมากจ้ะสาวหมื่นสองอีกแล้วนะคะหลักหมื่นมาบ่อยบ่อยด้วยนะมาบ่อยมากแม่ใครที่แบบว่าอยากจะลองเล่นเกมที่มันเล่นง่ายๆแต่ง่ายๆเบาๆง่ายๆนี้จ้ะเกมนี้เลยจ้ะต้องลองต้องลองของเลยเล่นดีจริงๆใครที่สนใจนะคะก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปจับไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันจ้าสาวโอ้โหอันนี้ได้มา สองพันหกร้อย เลยนะคะเราก็จวดไป ด้วยความที่แบบว่าเราพกงบมาเยอะด้วยเนาะเราก็เลยยังไม่อยากจบเกมง่ายๆนะคะอยากที่จะเล่นแบบสูงๆอยากที่จะแบบว่าแตกโบบะมากกว่านี้นั่นเองนะคะก็เลยแบบยาวๆกันไปก่อนนะจ๊ะสาวเอ้ย ไม่เลยต่อเลย อือหือโอเคขอตัวเอเอ้ยนี่แหละนี่แหละตัวเคสวยแล้วก็จวดไม่จวดเฉยเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะที่บอกว่ามีงบน้อยทุนน้อยเนาะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้ก็คืออยากจะบอกว่าตามมาลองเล่นกันดูได้จ้าเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำของเขาแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจะสาวแล้วก็ดอกนี้สุดปังอีกแล้วจ้ะแม่โอ้โห หน่อๆไปเลยนะคะ ห้าพันแปดร้อย เลิศจริงปังจริงนะจ๊ะเราก็ จวดต่อไปเลยจ้าโอเค ได้ต่อไหมมาควายอันนี้สวยไหลต่อไหมแม่อือหืออะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่บอกว่ามันไหลเรื่อยๆไหลยาวๆตรงนี้วายวายเออเจ็ดร้อยยี่สิบบาทแล้วก็เน้นๆดอกนี้สามร้อยเก้าสิบโอ้โหวายโคตรเยอะอือหือสองหมื่นสามไปจ้ะแม่ดอกนี้สุดปังมากบอกเลยรวมๆก็คือ สองหมื่นสี่พัน อ่ะเลิศจริงปังจริงต้องยกให้เกมนี้เลยจ้ะสาวโอ้โห Dream of Macau โอ้ยความใฝ่ฝันของมาเก๊า ตอนนี้กลายมาเป็นความใฝ่ฝันของอีฉันแล้วจ้ะตังเยอะมากจ้ะสาว หกหมื่นสี่พัน ไปแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งจริงๆถ้าหากว่าเพื่อนๆแตกโบบะขนาดนี้แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อเลยนะคะจบเกมได้เลยถอนตังได้เลยแต่ว่าถ้ายังอยากเล่นต่ออยู่ก็ถอนตังก่อนก็ได้เนาะแต่ว่ายังเหลือตังไว้เล่นสักร้อยสองร้อยพันสองพันอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะส่วนเราเนี่ยยิงยาวกันไปเลยจ้ะแม่เออสวยโอเคอะไรก็ไปเอ้ยขนาดมีวายนะไม่แตกเฉยเลยเออมันต้องแบบนี้แล้วก็มีลุ้นเข้า scatter ซะด้วยสิงานนี้อืมได้ลุ้นต่อเฉย scatter scatter โอ้โห ไหลต่อแม่ไหลต่อไป scatter ต้องเข้าแล้วได้ลุ้นเอ้ยมาสักที ให้รอนานๆนี่แบบมันท้อใจนะจ๊ะอ่ะโอเค มาดูกันจะสาวว่าสิบห้ารอบสิบห้าดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะเอาแบบปังๆกันไปเลยด้วยความที่บอกว่าเราเล่น bet ละสองร้อยบาทด้วยเด้อสาวก็ต้องปังในระดับหนึ่งอะ มาจ้ะอือหือ โอเค สวย
哇！太好啦！
โอเค อันนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่ สามร้อยหกสิบบาท เสียดายเลขสิบอยู่เนาะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า แล้วก็ตรงนี้เออสวย ตัวเค ตัวเคแถวสามอุ้ย ไม่โผล่มาซะงั้น โห อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้อ่ะ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ไหลต่อเลย เออ ไหลอีกแม่ อือหือ มันต้องแบบนี้ แล้วก็ไหลจวดไป มาไป เน้นๆ ห้าพันสี่จ้ะ วายตรงนี้ เออ ยังดีที่ยังได้ สองพันหก โอ้โห ไหลจวดไหลจ้าด ขอตัวเคแถวหน้า ตัวเคแถว โอ้ย กลายเป็นตัว A เฉยเลย โอเค ดอกนี้เดินออกไปเลยจะสาว หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่วนตัวหมุนฟรีของเรายังเหลืออยู่เนาะ สี่รอบสี่ดอกกันไปเลยจ้ะแม่ จวดกันไป งานนี้ อยู่ยาวเอ้ย สองพันหก แล้วอีกสองรอบสองดอกของเราจะได้เพิ่มเติมไหม หรือว่าจะจบแค่นี้ เออ ยังดีที่ยังได้ สองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ไม่เหลือต่อชีเลยอะ โอเค ได้อยู่ นิดนึง อื้อหือ เสียดายนึกว่าจะไหลมากกว่านี้อะหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สามสิบห้ารอบ สิบห้า ดอกของเราได้ตังค์มา ทั้งหมดเลยก็คือ หมื่นห้าพัน จ้ะแม่ ตังค์รวมๆอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไปแล้ว ถือว่า โอ้โห work อยู่จ้า ใครนะคะที่บอกว่ามือใหม่หัดเล่น ไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคเอาวิธีการนี้ของเราไปใช้ได้นะคะ ที่บอกว่าตังค์เพิ่มเพิ่ม bet ตังค์ลดลด bet เนาะ หรือถ้าหากว่ามีสูตรอยู่แล้วก็คือเล่นตามนั้นได้เลยนะจ๊ะ ส่วนวันนี้เราขอ say goodbye กันก่อนเนาะ ไม่เล่นกันต่อเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย